สวัสดีครับผมผม thuntsr ครับวันนี้ครับผมก็จะมาสอนวิธีการปรับ setting การ์ดจอ NVIDIA นะครับให้มันเร็วแรง แล้วก็ต้องบอกก่อนเลยว่าวิธีการปรับแบบนี้เนี่ยมันเป็นวิธีการเพิ่ม frame rate นะครับซึ่งจะทำให้ภาพเนี่ยอาจจะไม่ได้สวยมากนะครับไม่ได้สวยมากเพราะว่าเป็นการเพิ่ม frame rate จริงๆนะครับสำหรับคนที่ต้องการเนี่ยก็มาดูคลิปนี้ได้เลย วิธีปรับอย่างแรกเลยครับให้เราเนี่ยคลิกขวานะครับถ้าเป็น Windows สิบเอ็ด เนี่ยก็ Show More Option นะครับ ถ้า Windows สิบ เนี่ยก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ NVIDIA Control Panel นะครับ กดเข้าไป หลังจากเราเปิดตัว NVIDIA Control Panel นะครับ ให้เรากดตรงที่ ทรี ดี Setting ครับ หลังจากเข้ามาที่ Manage ทรี ดี Setting นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยก็จะมีเลือก global setting กับโปรแกรม setting นะครับ ให้เราเลือกเป็น global เลยครับ ซึ่งมันจะปรับทุกโปรแกรม ก็ค่อยปรับตามผมนะครับ อันไหนที่ไม่เหมือนผมเนี่ยก็ปรับให้เหมือนได้เลยนะฮะ ผมจะปรับตัวหลักๆก็คือหนึ่งเลยเนี่ย CUDA Core นะฮะ ตรงตัวนี้ CUDA จี พี ยู นะปรับเป็น all นะฮะ เลือกการ์ดจอของตัวเองนั่นแหละนะครับ ตัวนี้เป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์นะฮะ ซึ่งมันก็เป็นการ์ดจอที่เริ่มต้นละกันอันนี้ ส่วนอันอื่นเนี่ยปรับตามผมได้เลยนะ ผมจะปรับแค่ตัวหลักๆพอนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับตรง OpenGL นะครับ ตรงนี้นะครับ Compatibility นะครับ นี่ จี ไอ ดี นี่ อันนี้เนี่ยก็เป็น Prefer Performance นะครับ ตรงนี้เลย แล้วมาตรงข้างล่างอีกนะครับ OpenGL Rendering จี พี ยู นะครับ ตรงนี้ก็ปรับให้เป็นการ์ดจอของเราได้เลยนะ เนี่ยเราก็เลือกการ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ นะฮะ อันต่อมานะครับสำคัญมากเลยเป็นเรื่อง Power Management Mode นะครับ ค่าเดิมเนี่ยจะปรับไว้ที่ Optimal Power นะครับ ซึ่งมันยังไม่เต็ม Performance นะครับ ถ้าเราอยากให้มันวิ่งเต็มเนี่ยก็นี่เลย Prefer Maximum Performance นะครับ จัดไปตรงนี้นะฮะ เรามาดูตรง texture กันบ้าง ตรง texture เนี่ยผมแนะนำว่าให้ปิดหมดเลยนะครับ อ่า texture filtering ตัวแรกเนี่ย อันนี้ผมจะปิดไปเลยนะครับ ส่วน texture filtering อันที่ สอง negative แอล โอ บี เนี่ยก็ allow ไว้นะฮะ แล้วก็อันที่ สาม อันนี้สำคัญเลย texture filtering quality นะครับ อันนี้เนี่ยให้เราปรับเป็น high performance นะครับ ซึ่งอันนี้บอกเลยว่าภาพอาจจะไม่ได้สวยแบบเดิมนะ แต่ว่ามันก็จะช่วยได้นะครับ ช่วยให้ frame rate ของคุณเนี่ยพุ่งทะยานขึ้นไปอีกนะครับ ส่วน texture อันสุดท้ายอันนี้ครับให้ปรับเป็น on ไว้นะครับ ส่วนตัวนี้ครับ threaded optimization นะ ตัวนี้ให้เปิดเป็น on ไว้เลยนะครับ เพราะว่าจะช่วยให้ตัวโปรแกรมหรือแอปพลิเคชันเนี่ยใช้ multi ซี พี ยู ได้นะฮะ ก็จัดไป on นะฮะตัวนี้สำหรับตัวสุดท้ายนะครับ vertical sync เนี่ยผมแนะนำว่าให้ปิดไปเลยนะครับ ไม่งั้นถ้าเราเปิดไปปุ๊บ อ้าว เกิดมัน sync กับหน้าจอขึ้นมาก็ได้แค่ ร้อยสี่สิบสี่ ถ้าคุณอยากได้มากกว่านี้ คุณก็ต้องปิดนะครับ ต่อไปสุดท้ายสำคัญกว่า กดปุ่ม apply ครับทุกคน เพียงเท่านี้ก็จะได้ความแรงที่มากยิ่งขึ้นนั่นเอง ก็ใครทำได้แล้วยังไง ลองมาเม้นบอกกันบ้างนะครับ วันนี้ผม thun tsr ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้ามีทิปดีๆอะไร เดี๋ยวจะมาบอกกันนะครับ บ๊ายบายทุกคน